ลืม
คนขายตายนานแล้ว
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ลืมลืมเห็น
ไอ้เหลือเหลือเขาจ่าย
ลืมมองพี่เหลือเฟือโอ้รอ
ครับผม
รอยังรอยังรอคอมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไป insert นี่เลยนี่ สามอุ้ย
โอ้โหมาแล้วพี่เหลือเฟือ พี่เหลือเฟือก็มานะ
พี่เหลือมาจากไหนพี่เหลือ เดินทางมาจากไหนครับ
ฮะ
สวัสดีลูก
กรุงเทพ
กรุงเทพเลยเหรอ
กรุงเทพ
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เนี่ย
พอดี
ความศรัทธานะครับมาหาน้องตา
ใช่
พอดีอะไรสักอย่าง
พอดี
อ่า พี่เหลือเฟือก็มานะครับอย่าลืมติดตามช่องพี่เหลือเฟือด้วยนะครับ
ครับ
ไปค้นหาได้เลย
คนฉลาด ย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นเพจหรือว่า YouTube หรือว่า TikTok ถ้าอยากจะเอาประโยชน์จากองค์หลวงตาสินทรัพย์จนะธรรมโมเนี่ยไปหากินได้เลยหลวงตาไม่เคยห้าม จริงๆแล้ว เพจแต่ละเพจของวัดป่าวนามอินทร์เนี่ย โดยมาก สละจากงานเดิม
ฮะอะไรฮะอะไรเนี่ย
อย่างเซียน็อตนี่เขาขายรถนะ
อืม
วินเทจ รถมอเตอร์ไซค์คลาสสิก
เมื่อวานเลี้ยงอะไรวะ
เอฟนี่ก็อยู่เบื้องหลังมีเรื่องกับแสงนี่เขาก็อยู่เบื้องหลัง
ข้างๆรถเนี่ย
เคยสมัยเบื้องหลังก็คือขี้เกื้อนกับขี้กากก็แหละ
แหมไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอมดรังสิมันเนี่ยเขาก็เป็นนักร้องเห็นไหม
อ่า
เขาก็เริ่ม เริ่มเห็นสัจธรรมแล้วว่า บางครั้งไปก็ตังค์ไม่ค่อยได้ แล้วกูจะไปทำไม หลังละครั้งล่าสุดนี้นั่งเครื่องบินนะไปกลับนะ มันคุ้มอะ
ไปให้เขารู้ว่ากูมีงาน
กูเออทำไมจะพูดอย่างนั้นล่ะเราเคยทำใช่ไหม
อืม
อืม
เราทำมาก่อน
ไม่มันเป็นงานบางทีงานผู้ใหญ่ไง
นี่เขา ครั้งสุดท้ายล่าสุดนี่เบาหวาน ชีวิตชีวิตเคยไปโปรยหวาน ความหวานกับนักร้องไงตอนนี้กรรมมันตามกลับ ความหวานเริ่มเข้าหาตัวเองแล้ว คือเบาหวานนั่นแหละ
เหลือร้อยสามสิบแล้ว
เออร้อยสามสิบ
ตั้งหา
เมื่อก่อนสองร้อยเก้าสิบนี่ถ้าไม่นั่งดูลมนี่ไปแล้วนะ
สองร้อยเก้าสิบ
ไม่ดูลมไม่ดู
น้ำหนักขึ้นสองสองกิโลด้วย
ไม่เจริญด้วยอานาปานสติปานี้ไปสามร้อยกว่าแล้ว
เออ ผมมาเที่ยวก่อน
แล้วอยู่คณะสีหนุ่มเออ
ตอนที่เหลือ ตอนที่เหลือมาสัมภาษณ์เนี่ยเลวร้ายสุดๆนั่นแหละเลวร้ายสุดๆแบบหน้าดำ
เออผอมแก่งซี่โครงเลย
นี่ดูขึ้นนี่นี่นี่มันดูขึ้นตอนตอนนั้นน่ะ
ผอม อ่า ผอมมาก วันนี้เป็นวันพุธนะครับ ก็เป็นวันที่หลวงตา หลวงตาจะออกมาวันพุธกับวันเสาร์วันนี้หลวงตาก็จะออกมารับบาตรจากพี่น้องญาติโยม ญาติธรรมจากทั่วทุกสายทิศวันนี้ดูหนาตามากนะ
ยืนใกล้ๆพี่พี่
เพราะว่าญาติธรรมจะรู้ไง ว่าหลวงตาเนี่ยจะบิณฑบาตทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์
เอาไปยืนเลยไปยืนอยู่ใกล้ๆเออยืนแอดมินเข้ากล้องหน่อย
มามายืนนี่ยืนคุยดิเออ เออ เป็นแอดมินของมดลังสีมันเนี่ย
เมื่อเมื่อวานพาพาพี่หยองไปกินบิงซูเป็นยังไงเห็นนั่ง
กินบิงซู
กลับมาเกือบตาย
เบาหวานแดก
เออ
กลับมาเบาหวานขึ้น
กลับมาเกือบตาย
เบาหวานขึ้น มืดมัวหัวไปหมดเลย
ด้วยนะ
กินไปสามคำอ่ะ
เรื่องจริงนะ เรื่องจริง แกน็อกเลย
มาถึงนอกเลยตาผ้ามัวเลย
อ้วนอ้วนไม่เอา
มันหวานจัด
อ่าเริ่มคุยกับไอ้ว่ารู้เรื่องแล้ว เปลี่ยนกันคุยแล้ว
ไม่ดังแม่ไม่เอาไม่ดัง
ผมไม่ผมไม่น่าสั่งให้พี่หยองเลยพี่
เออ ก็กิน
อ๋อโนตเลี้ยงใช่ไหม
ไอ้น็อตเขาเลี้ยง
ไม่ผมเห็นอากาศมันร้อนไง เราก็หวังดีไงเมื่อวานเนี่ย
วางยาเปล่า
เชื่อไหมเราไปวัดป่าสนามชัยที่ไปงานหลวงตา
ครับผม
มุทิตาจิตของเอ่อพระอาจารย์กิติป่ะ
หลวงพี่เอ่อ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า พระอาจารย์กิติวัดป่าสนามชัย
ไม่ได้เลยครับ
พี่แวะ พี่ลงจากรถแอร์เย็นๆ พอลงประตูรถถามไอ้เอิร์ธเดชเดินเซอะจะเป็นลม
พอไหมจัน
จะเป็นลม
อืม
นี่เขาเรียกว่าโรค stroke
ครับ
ไม่ไม่สว่างเลยเนาะ
ต่อให้คุณร่างกายแข็งแรงขนาดไหน ถ้าเกิดว่าสภาพอากาศมัน
นี่เปิดให้มัน over มาครึ่งต่อสองนะ
อุณหภูมิเนี่ยมันมัน
มันบวกมันบวกขึ้นมัน
ไม่แต่มัน
คือเราจากเย็นมาร้อนจากร้อนไปเย็นเนี่ยมันมันน็อกได้นะโรค stroke
เมื่อวาน เมื่อวานเราเข้าห้องแอร์แล้วก็ออกมาตากแดด
ใช่
ออกตากแดดแล้วเข้าห้องแอร์มันปรับไม่เหมือนมันปรับไม่ทันอ่ะ
อุบลนี่มันร้อนเอ่อความร้อนององศานี่สี่สิบ
กี่องศาเลย
กี่สี่สิบถึงสี่สองอ่ะ แล้วกรุงเทพจะอยู่ไหวเหรอ
มันร้อนแบบ
อย่ารู้แล้ว
เหมือนมันทิ่มเข้าไปในเนื้อ
เออ
ใส่ด้วยนะ
เดินตากแดดเหมือนมันทิ่มเข้าไปจิ๊ก
คือตั้งตรงนี้ไว้
ไม่อันนี้มันยังต่างจังหวัดมันยังร้อนมีลมไงแต่ว่า
อ่าแต่ในกรุงเทพมันตึกไง
แต่ว่าในกรุงเทพ
เมื่อเช้าใครไลฟ์สด
เออ
ร้อนแบบเหมือนที่อินเดีย
ร้อนแล้วอุเออ ที่ไหนก็ร้อน อย่าไปร้อนกายให้ร้อนกายอย่าไปร้อนใจโทษพูดผิด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเนี่ย
เออมึงคุยเก่งจังเลย
ทำไมเราเริ่มทะเลาะกับหมาแล้ว
เบาหวานต้องโทษพี่หวานครับ
อ๋อเบาหวานทำให้เครียด
ครับ
เริ่มทะเลาะกับหมาแล้ว
พี่วันนี้จะพาพี่เหลือเข้าบุกเข้าป่าหรือเปล่า
คืนนี้ถ้าเกิดไปก็ได้นะเขาเป็นคนกลัวผีเป็นตลกที่ ตลกที่กลัวผีก็มีนะ
ไม่ใช่
ตลกซุปเปอร์สตาร์นะ ไอเหลือที่กลัวแน่นอน ไอโหน่งไอหนุ้ยไอบอลไปปลายคือหยองลูกหยีเริ่มเริ่มไม่กลัวแล้วถามว่าชูศรีกลัวไหมเมื่อก่อนห้าสิบห้าสิบ
กลัวเยอะเลย กลัวเยอะเลย ห้าสิบห้าสิบ
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นเลยกลัว
ผมว่าคนกลัวความมืดมากกว่า
ไม่ต้องอะไรเมื่อคืนนี้ขนาด เมื่อคืนพี่นอนคนเดียวนะ ก็ได้รับความชมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เริ่มดีแล้วกล้านอนได้คนเดียว
นอนที่ไหนหมายถึงพี่นอนที่ไหน
จะไปถ่ายเมื่อคืนนี้
ตรงไม่ตรงที่ไอ้ที่ไปไล่กับพี่หยองกันเหรอ
ใช่ที่พี่นั่งนะที่พี่นั่งสามหลังอ่ะ
อ้วน
ไปบ่ล่ะ
อ๋อ
ไม่ไอ้ที่ข้างบนที่ไปถ่ายที่เจอกลางวัน
เออถ้าไปผมผมผมก็จะเป็น
อ่า
จะพาไป
นี่รถใหญ่ไอ้เพจใหญ่เพจใหญ่ปะทะกันเลย เหลือเฟือ Channel กับเพจพัสซิ่งทิพย์มีเรื่องกับแสงเขาจะแหย่มาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
แย่แย่
แต่
แย่
เพจหลวงตาสิงห์สังลีศรีนี่มันเงียบมาก
ไปแน่นอนอยู่แล้ว
ๆ มันจะเล่นเกมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
พี่เราไม่ต้อง
โอ้โห
รอบนี้เราไม่ต้องนิมนต์พระไปด้วยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเองเลย
ไม่ต้องแบบ
อ้าวทำไมต้องนิมนต์พระไปด้วยเหรอ
เอากับพระพระทาง
โอ้ยมันกลางคืนมันต้องมีพระไปด้วยครับพี่
ปกติไงพี่
ที่ไปไม่กันผี
มันเล่นในป่านะ
แต่ถ้าพี่ไปไม่ต้องปกติ
หรอกกลัวกันหลง
ชำนาญทาง
ใช่จำนานได้
เพราะเราเข้าไปลึก
ตาตาพี่เหลือดูแบบไอ้นี่ทำไมต้องนิมนต์พระไปด้วยวะ
สองสามกิโล กลางคืนอ่ะ
ไม่ใช่คือวาดภาพเห็นตรงที่ตรงที่ผมไปสัมภาษณ์ที่ป่ะ
เลยไปอีก
ลึกเข้าไปอีก
เลยครับพี่อีกพี่
เลยลึกเข้าไปอีก
ประมาณเกือบสองกิโลอ่ะถ้าวนนะ
เป็นแดน
มันจะวนมันจะวน
แดนลับหน่อย แดนรับหน่อยพี่ข้างหลัง
มันมีทางยางออกไปอีก
ลองไปสิแล้วมันจะแปลกเลยเหลือเฟือ Channel จะแปลกเลยว่าเฮ้ย เออ
อยากไปแต่ว่ามันเดินไกลเนี่ยแค่พี่พูดมา
เคยเห็นไอ้ไอเอเชิญยิ้มไหม
เอแป้งอ่ะ
ไอเอจุบปากก็แหละ มันถ่ายผีอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ไม่ได้ว่ามันนะ
อ่า
ถ้ามันมีจริงมันคงเลิกไปแล้วแหละ
ไม่มันถ่ายแล้วมันได้ตังค์มันจะไปเลิกทำไมอ่ะ
อ่ะก็ใช่สิ ก็บอกแล้วคนฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง นี่แหละ ดูดีๆ ว่าผู้ผู้ใหญ่หรือเด็กตอนนี้ตกเป็นเหยื่อมันเราไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นอ้าว
เป็นเป็นเหยื่อเรื่องอะไรครับพี่
อ้าว
อุตส่าห์ไม่พูดนะ
อย่างนี้เสียมมาเราก็ต้องตอบแล้วล่ะ
เข้าประเด็นแล้ว
อุตส่าห์กูอุตส่าห์ไม่พูดแล้ว
น็อต คือเป็นเหยื่อผลประโยชน์ไงน้อง
เออ
มุมมองมุมมองของพี่ศรีมุมมองของ
มุมมองของพี่ในความรู้สึกของพี่เองพี่ก็ไม่ได้โกรธใคร ไม่ได้เกลียดใครทุกคนไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
ไม่ได้ว่าใครด้วย
แต่พูดเพื่อเตือนสติ พี่ก็ไม่ได้เก่งธรรมะไม่ได้
พี่ก็บอกเลยว่า คุณพ่อคุณแม่มอบ
อันนี้พูดเอง อันนี้พูด
มอบเถอะ ยอมจำนนเถอะเพราะสังคมมันไปไกลแล้ว ยอมจำนนอย่าดื้อเลย ยิ่งดื้อมันยิ่งเข้าตัว
อย่าดื้อเลย
อันนี้นะผมบอกในความรู้สึกผมนะ
ไอ้เหลืองง
อย่าดื้อเลย
อันนี้งงอันนี้มีประเด็นหนึ่งที่ผมจะถามหลวงตาวันนี้
อ่า
ยอมยอมจำนนเถอะ
ถามได้
อย่าดื้อเลย
เออ
เพราะดื้อมันยิ่งไปใหญ่นะ
เออไม่รู้
นี่เอางี้ ถ้าเหลือเฟือจะถามใช่ไหม
หลบด้วยหลบ
เพราะมันเป็นรองทุกอย่างแล้วตอน
คำถามนั่นแหละคือ
เออใช่
เนี้ย
คำตอบ
ถูกถูก
มันเป็นการ
ยอมไม่เถอะ
มันมีโอกาส
ถ้าเกิดถามหลวงตาหลวงตาจะพูดแบบนี้เลยนะ พี่จะรู้ทางหลวงตาเลยหลวงตาบอกว่า มันไม่มีผิดมีถูกหรอก บางครั้งความถูกต้องมันก็เป็นทุกข์
ไม่แน่ไม่แน่หลวงตาอาจจะไม่ตอบอย่างนี้
นะ
อันนั้นมันธรรมะขั้นปรมัตถ์พี่
ก็ได้ เออ
อันนั้นมันธรรมะขั้นปรมัตถ์นะ
เอ้าเลย มันเลยผิดเลยถูกไง
ใช่ใช่อันนั้นมันขั้นปรมัตถ์นะ
ก็เราก็เดินรอยตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไงใช่ไหม
พี่ศรีจะเข้าขั้นนั้นแล้วนะ
จะเข้าขั้นวิมุตติแล้ว
ก็พยายามฝึกดู ฝึกดูอยู่ จริงๆแล้วมันเป็นความคิดเหมือนที่แม่จันนั่งคุยกับแม่จันนอกรอบอะทุกอย่างมันเป็นความคิด เหมือนคนที่เกลียดเราอะ
อ่ะ
เขาคิดไปเองว่าเราเกลียดเขาทั้งๆที่เรามันก็ไม่ได้รู้เรื่อง เหมือนเราเกลียดไอ้หยองเนี้ย
อ้าว ไม่ได้เขียนนะ
จริง ๆอะเราไปคิดว่าไอ้หยองมันเกลียดเราเราถึงได้เกลียดมันไงเราไปคิดว่าเกลียด
อ๋อ
เหมือนไอ้เหลืออย่างเงี้ยเมื่อก่อนไอ้เหลือกับพี่นี่แบบไม้เบื่อไม้เมาเลยนะแต่พอได้มาสัมผัสคำพูดได้มาเจอมานอนมากินด้วยกันเฮ้ยมันก็ไม่ได้เป็นคนแบบอย่างนั้นนี่หว่า
มันเร็วกว่านั้นเยอะ
มันเลวกว่านั้นมันเอาผู้หญิงของเราไป
ไปเดินซื้อไก่ เดินซื้อไก่
มันเอาแต่เรื่องสวยๆคันที่สวยไปแต่เอาแล้วอะไรอะไร
ไปเคิมตามเขาสิ
อ่าอ่าเคลิมเคลิม
มันเราเลยจุดนั้นมาแล้ว
ฉายาเหลืออะไรรู้ไหมเหลือน้ำพลลิตรขวดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เอาขำแล้วด้วย
ผมยังไม่รู้นะเขาขำก่อนแล้ว
พานัก
เออผมว่าอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ขำได้ไงเพราะคำพูดมึงอยู่ในสมอง ในสติ
อะไรอ่ะ
พานักร้องขึ้นเบสเฮาส์
อ่า
สมัยก่อนดาราวิลล่าเบสเฮาส์นี่มันอยู่กลางเลย
อ่า
แล้วอาจารย์จะฟังแล้วปิดหูนะอาจารย์ต้องสลับสัญญา
ชั้นสิบสามชั้นสิบ
ชอบเลย
พานักร้องขึ้นเบสเฮาส์
อา
แล้วนักร้องมาฟ้องพี่ ของพี่เนี่ยอาหารเต็มโต๊ะเลย
อา
ไอ้เหลือน้ำพลลิตรขวดเดียว แล้วน้ำพลลิตรที่เป็นขวดแก้วอ่ะที่เปิดมาโบ๊ะอะ
อ๋อมีฝาอา
อ่า
ฝาเกี่ยวอะอืม
อ่ายี่ห้ออะไรเราไม่บอก
อา
โบ๊ะแล้วนักร้องมาบอกพี่เหลือทำไมพี่เหนียวเงี้ย
อ้าว
น้ำพลลิตรขวดเดียวเองพี่
อืม
แล้วมาถามมันมึงยังไงอย่างงี้ไอ้เหลือตอบมาไงรู้ป่ะกูพามาเอาไม่ได้พามาเลี้ยง <laughs> พามาอกเอาใจ
โอ
เอ้ อ
แล้วไป
ทำไมสมาธิดีได้นั่งขัดสมาธิตลอดเวลา เหมือนคนนั่งขัดสมาธิ
โหนกแก้ม
เนี่ยเดินผ่านตำรวจไม่ต้องตรวจเยี่ยวเลย
ทำไมอะ
ไอ้น้องมิกลูกชายเขา
อา
ทำไมหน้ามีคนเหมือนมันนอกมากเลยไม่น่านั่งรถราคาล้านกว่า
อันนี้ลูกชายพี่เหลือเหรอ?
อันนี้ลูกชายพี่เหลือเหรอครับ
ลูกชาย
โอ้ เว้ย
ชื่อน้องมิก น่าจะชื่อไอ้คี
ใช่
ไอ้มิ่งไอ้มุก
มิ่งคนโตแล้วก็มุกคนกลางแล้วก็มัมมิก
มิก ถ้ามีลูกคนเล็ก
แล้วก็แล้วก็ตั้งชื่อมิกไปเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
ลืมคิดว่า เอ้าชิบหายแล้ว
อ่า
พ่อหม่ำก็มีไอ้มิกก็มีลูก
ไปตรง
ไม่เกี่ยวไอ้นี่ยังบูมเหมือนกันเลย
บูมนี่ก็บูม
นี่ก็บูม มันมันไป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 อิน มันไม่ได้เหมือนหรอก คือลักษณะบูมมันก็คือแบบบูมอ่ะ บูมชื่อเสียงบูมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันถ้าตั้งแค่ไม่ได้ตั้ง แต่จะมีลูกถ้าเกิดมีเมียตอนนี้โสดใช่ไหมถ้ามีใหม่ก็อักษรมอม้าอีกตัวหนึ่ง
อะไรพี่
มิ่งมุกมิกแล้วก็โมะ
มิก โอ้
โอ้โฮ
หมีหมีได้ไหม
ฮะ
หมี
หมีไม่ได้ดิ
มีไม่ได้
เดี๋ยวสายตาไม่ดี
ทำไมพี่
โม้
เห็นมอม้าเป็นยอยักษ์เข้าอีก
โม้ดีกว่า โม้ดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่เด็กคนละมุก
โม้ดีกว่า อะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวกินไข่ลวกมากไม่ดี
ครับทำไมพี่
ทำไมอะ
พระวัดป่าจะไม่ฉันไข่
ทำไมพี่?
เพราะมันสร้างฮอร์โมน
อ๋อ
อ๋อ
ทำให้คึกทำให้ใส่บาตรได้
แต่ใส่บาตรได้ เพราะลูกศิษย์ฉัน
ซื้อให้ฉันก็ได้
พี่จะกินทุกวันนะวันละสองฟองสองฟอง สีตายแล้ว
อ๋อ ไม่ได้กินเพื่อให้ฮอร์โมนขึ้น
ใช่
พี่เหลือกินไข่ ไข่หน่อย
เขาให้ครับ
เฮ้ยคนดูเชอะ เยอะ
คือปกติเขาไม่ค่อยกินหรอก
กินไข่ลวก
แต่พอดีมันเช้าเช้าๆอยู่ไหม
พี่สีจะต้องปรุงด้วยเหรอพี่
เขาใส่ด้วยกัน
อ่า น้องมีก็มานะครับน้องน้องมีก็มาวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอบเอา
มาบินโดรนใช่ไหม
มันโดนครับ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเนี่ยผ่านถึงพันคนไหม
น้องมีลูกชายพี่เหลือเฟือนะครับ มาแล้วมาทำงานมาทำงาน
ออกไลฟ์สดด้วย เอาดิ
อ๋อนี่ไลฟ์สด
ช่องธรรมะด้วย พี่ต้องตอบแล้วแหละ
มีลูกชายอังจะห้างโกหก
เออ ไม่เหมือนที่ร้องเพลงล่าสุดที่ลงคลิปเลย <laughs> ไม่เห็นเหมือนเลย นึกว่ากลับตัวแล้ว
ใครเพลงอะไร
เพลงก็มี มีเพลง
พี่หยอง พี่หยอง
กลับที่ไหนมีมี
แกแกร้องว่าไงครับ
ฮะ
เห็น เชิญครับ ใส่บาตรเอาเราก็
ยังนะยังไม่กลับ.